キラキラダイヤモンド輝く星のように栄光死をこうなんとかして灰色を弁済秀才を目指して GO GO！
เงิบกันเลยครับผม อิอิ
น่าเบื่อจัง รู้อย่างนี้รีบกลับบ้านเลยดีกว่า บรรยากาศตรงนี้ วังเวงพิกลชอบกล หนาวจัง อยากกลับบ้านจัง ไม่ติดเรื่องฝนนะ ป่านนี้ คงได้กลับบ้านไปกินขนมแล้วล่ะ
ขอโทษนะคะ
คะ
ขอหลบฝนหน่อยได้หรือเปล่าคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วในเวลาแบบนี้มาทำอะไรเหรอคะ
ก็ พอดีหลบฝนไม่ทัน ก็เลยหาที่หลบฝนค่ะ แห้งหรือยังคะ
แห้งแล้วค่ะ
เอาล่ะ จะทำอะไรต่อดีล่ะ
คะ ลุก
รู้อะไรไหม ฉันเกลียดอะไรที่สุด มากกว่าฝน เธอไง
กลัวฝนจะหยุดตกนะ แทบแย่นี่นะ
ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมล่ะคะ
ไม่มีทางหรอก
หืม มีอะไรเหรอคะ
พอพอพอแล้ว
ให้ช่วยหน่อยเหรอ
อืมอืม
ปล่อยไปแล้วกัน
หืม
เรื่องนี้ฉันจะไม่ยุ่ง
มันน่าหมั่นไส้มากเลยนะ เวลาเห็นเด็กผู้หญิงโชว์สะดือแบบเนี้ย เห็นแล้ว <laughs> อยากจี้จัง
พอนะ ขอร้องนะ
ไม่
No!